สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เสี่ยวเหยามีข่าวคราวอัปเดตของโครงการคนละครึ่งมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็จะมีอยู่ 2 สาเหตุหลักๆนะคะ ที่อาจจะทำให้ถูกตัดสิทธิ์แล้วก็สิทธิ์จะคืนมาในระบบในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งจะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนรอบ 2 นะคะ ที่สาเหตุหลักๆเลยอยู่ 2 สาเหตุนั่นก็คือที่เราบอกตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่รองรับเวอร์ชันของคนละครึ่ง Paotang อันตัวใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้สิทธิ์ตัวตรงนั้นนะคะ ถูกคืนกลับมานะคะทำให้ท่านไม่สามารถลงทะเบียนผ่านแล้ว แต่ว่าไปยืนยันแอป Paotang ไม่ผ่านอันนั้นแล้วก็โทรศัพท์เวอร์ชันต่ำอันนั้นก็ สาเหตุหลักแรกๆเลยตรงนี้ก็ทำให้ไม่ผ่านนะคะ สิทธิ์ตัวตรงนี้ก็จะคายภายใน 14 วัน ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะจะคืนกลับมาที่ระบบนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรอบ 2 กันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็สาเหตุหลักๆตัวที่ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 เลยก็คือ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหรืออาจจะตั้งแต่ก่อนวันที่ 20 เอ้ยไม่ใช่ก่อนวันที่นะคะประมาณวันที่ 23 ตุลาเป็นต้นมานะคะ ช่วงนี้ธนาคารนะคะ ผู้ที่ไปติดต่อธนาคารนะคะ จะหนาแน่นมากเลยนะคะ เต็มทุกธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะคะ แต่ว่าเรามาเจอสาเหตุหลักๆ ที่เขาไปติดต่อที่ธนาคารนั่นก็คือรหัส PIN นะคะ รหัส PIN นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะที่ได้สิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านแล้ว แต่ว่าไปยืนยันแอปของ Paotang นะคะจำรหัสเข้าไม่ได้ค่ะลืมรหัส PIN 6 หลักที่จะเข้ารหัสในมือโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็มีอยู่วิธีแก้นะคะ ก็คือท่านจะต้องไปติดต่อที่ธนาคารเท่านั้นเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็คนจะเยอะมากนะคะที่ธนาคารก็จะไปที่ติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะคะ ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะได้รีเซ็ตรหัสใหม่ PIN ตัวใหม่ให้กับท่านนะคะ เพื่อที่จะจำรหัส PIN ง่ายๆ บางท่านนะคะเข้าระบบไม่ได้เข้าระบบนานตั้งแต่เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็จนมาถึงโครงการคนละครึ่งนะคะสิทธิ์ตรงนี้ทำให้ลืมรหัส PIN บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ไม่สามารถ เข้ารหัส PIN ในโทรศัพท์มือถือได้ ดังนั้นจะต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย เท่านั้นนะคะนี่ก็เจ้าหน้าที่เขาจะรีเซ็ตรหัสตัวใหม่ให้นะคะ ก็อันนี้ถ้าท่านไหนเหมือนไปติดต่อที่ธนาคารแล้วคิดว่าคนเยอะนะคะ ก็บอกว่าโอ้ยฉันไม่อยากรอนาน หรือว่าก็บอกว่าคนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องสละสิทธิ์ตัวตรงนี้ก็อาจจะมีนะคะ เพราะว่าเราไปเจอที่ธนาคารกรุงไทยบางทีเจอคนเยอะนะคะ ก็บอกว่าไม่อยากรอคิวนานนะคะ ก็เลยกลับบ้านไปดีกว่า ก็สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ติดต่อธนาคารภายใน 14 วัน อย่างเช่นวันที่ 23 ใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันที่ 23 มาจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ก็รวมระยะเวลา 14 วันแล้วนะคะ ถ้าท่านไม่ไปติดต่อหรือว่าไม่ใช้สิทธิ์นะคะของ Paotang ตรงนี้ก็จะทำให้สิทธิ์ของท่านนะคะ ถูกคืนกลับมานะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าท่านได้สิทธิ์ลงทะเบียน แต่ว่าท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์ในของส่วนของ Paotang เนื่องจากสาเหตุอยู่ 2 สาเหตุที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะ ก็สามารถสิทธิ์ตัวตรงนี้ท่านก็จะคายกลับมาในระบบคืนนะคะ วันที่ 10 ก็จะเป็นการเก็บรอบเก็บตกเพิ่มเติมให้กับในส่วนของผู้ที่ ได้สิทธิ์แล้วแต่ว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ตามที่ได้นะคะ ภายใน 14 วันนะคะ สิทธิ์ตรงนี้เราก็เลยจะเล่าสาเหตุนี่แหละค่ะ สาเหตุ 2 หลักๆ เลยก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ลืมรหัส PIN นะคะ ท่านต้องไปติดต่อธนาคารนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวสารของโครงการคนละครึ่งมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆก็เดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะไปหา คำตอบมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ